ชวนคิดรบกวนนิดลองดูว่าเธอกับฉันใส่ใจที่ต้องจะเสียน้ำตา มันไม่มีใครเหมือน มันไม่มีใครใคร It's so
และโอกาสนี้นะคะ ดิฉันจะขออนุญาตค่ะ เข้าสู่พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ กับงานฉลองครบรอบ 30 ปี สยามนิสสันเชียงใหม่ โอกาสนี้ค่ะ ต้องขอเรียนเชิญผู้บริหารสยามนิสสันเชียงใหม่ ได้กล่าวเปิดงาน ยินดีต้อนรับ เรียนเชิญนะคะ คุณนิตย์ วังวิ ต้อนรับคุณนิตย์ด้วยค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติมาในงานของนิสสันเชียงใหม่ในวันนี้ ผมขอ address มิสเตอร์ซูกาวาระไล และแทนบริษัทประกันภัย ก่อนอื่นผมขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาร่วมงานครบรอบ 30 ปีนิสสันเชียงใหม่ในวันนี้ ในปีพ.ศ. 2537 พูดง่ายๆก็30 ปีที่แล้วนิสสันในจังหวัดเชียงใหม่ โดยได้สร้าง
Thank you for coming for our valuable customer, Siam Nissan Chiang Mai teams. So thank you for inviting me for this event. So starting to our business since 1994 anniversary year. Then since then, there are customer as well as also under serve new model to the number one middle size segment model, minivan model in Japan. So please take under and support initiative for the Nissan Siam Nissan Chiang Mai teams. Of the
นำมือนะคะสัญลักษณ์แตะตรงไอบอลนะคะ เดี๋ยวเราจะนับเขาดาวไปพร้อมๆกันค่ะ
เอาละค่ะทุกท่านคะหลังจากที่ดิฉันให้สัญญาณนะคะเราจะนับเขาดาวไปพร้อมๆกันโอกาสนี้ขออนุญาตให้ทุกท่านค่ะนำมือไปแตะตรงไอซ์บอลพร้อมกันนะคะขออนุญาตให้ช่างภาพได้เก็บภาพบรรยากาศนี้สักครู่หนึ่งพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วดิฉันจะขออนุญาตให้สัญญาณนับเขาดาวเริ่มจาก
5
5 4 3 2 1
4 3 2 แตะเลยค่ะ
เริ่มเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะคะยินดีด้วยค่ะกับงานฉลองครบรอบ 30 ปี สยามนิสสันเชียงใหม่ ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วสยามนิสสันเชียงใหม่ 30 Anniversary นะคะ โอ้โห ก็เสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
นะคะพี่ๆสื่อมวลชนค่ะทุกท่านนะคะ เก็บภาพความได้เลยค่ะ นอกเหนือจากนะคะที่ทุกท่านค่ะจะได้เก็บภาพความประทับใจไว้แล้วนะคะ อีกสักครู่ยนโฉมกันก่อนที่เราจะเปิดภาพคลุมกันนะคะ คุณแอนขอเรียนเชิญค่ะ ผู้บริหารสยามนิสสันเชียงใหม่ค่ะท่าน
ค่ะให้เกียรติมาเปิดผ้าคลุมนะคะรอสักครู่นะคะ เราจะนับเขาดาว
โอเค
ไปพร้อมๆกัน
เราจะนับถอยหลังไปพร้อมๆกันค่ะทุกท่านคุณแอน 3 2 1 เปิดเลยค่ะ ที่ทุกท่านจะได้เห็นวิดีโอนะคะ
ครอบครัวกับ New Nissan Serena ค่ะ มอบประสบการณ์การเดินทางแบบเต็มรูปแบบใหม่ที่สะดวกสบายของครอบครัว New Nissan Serena พร้อมมอบประสบการณ์การ
และโอกาสนี้นะคะ เราจะให้แขกผู้มีเกียรติทุก ท่านนะคะรวมไปถึงพี่ๆสื่อผู้บริหารของเรานะคะนั่งเลยโอ้โห นิวนิส
ปอยพร้อมกับยังไม่เปิดตัวยังไม่พักคันนี้เนี่ยได้มีการจองไปที่เรียบร้อยแล้ว
ว้า ว
คันนี้นะคะกับ New Nissan Serena ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างแค่ดูรูปโฉม
คันนี้ค่ะเข้ามาพร้อมกับระบบอะไรกันบ้างนะคะ
เสาหน้าให้มีขนาดเล็กนะคะสำหรับคันนี้เพื่อผู้ขับขี่นะคะรวมไปถึงการมองเห็นนะคะซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะคะมองด้านข้างได้ชัดเจนห้องโดยสารกว้างขวางเป็นพิเศษนะคะตัวนี้นั่งสบายทุกแถวนะคะ
ง่ายสะดวกสบายนะคะคันนี้ค่ะจะช่วยให้ชีวิตของทุกท่านนะคะง่ายขึ้นมากๆ
รอบ 30 ปีของนิสสันเชียงใหม่ แล้วก็ อีกครั้งนะครับต้องขอบคุณ คนเชียงใหม่ ลูกค้านิสสันทุกท่านนะครับที่ให้นิสสันเชียงใหม่เนี่ยได้บริการและก็ยืนหยัดมาถึง 30 ปี ซึ่งในวันนี้เนี่ยเป็นวันครบรอบ 30 ปีของเราเรามี ตัวสินค้าพิเศษก็คือนิสสันเซเลน่านะครับซึ่งเป็นรถMPV ขนาดกลางที่มียอดขายสูงสุดในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เป็นรถที่ผมว่าตอนนี้เหมาะกับสภาพตลาดในเมืองไทยเนื่องจากคนไทยเนี่ยครอบครัวเริ่มใหญ่ขึ้น รถเก๋งธรรมดาหรือรถกระบะธรรมดาเนี่ยอาจจะนั่งไม่เพียงพอนะครับแต่รถเซเลน่านี่มีจุดเด่นคือสามารถได้ถึง 7 ที่นั่ง ในรถ 1 คัน แล้วก็ประตูด้านข้างเนี่ยเปิดแบบสไลด์ขึ้นลงได้ซ้ายขวานะครับเพราะฉะนั้นสะดวกสำหรับ 1 ในการรับส่งผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองเนี่ยไปรับเด็กๆเนี่ยสามารถนำรถคันนี้ไปรับส่งได้นะครับเด็กๆขึ้นง่ายทั้งซ้ายและขวา หรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุนะครับในการที่จะต้องไปโรงพยาบาล หรือว่าใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยรถอันนี้จะเหมาะสมที่สุดเพราะว่าถ้ามีคนขับรถแล้วเนี่ยประตูเปิดซ้ายขวาเนี่ยก็ขึ้นลงได้และเบาะเองเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับสามารถที่จะขยายพื้นที่ของเบาะออกด้านข้าง หรือนำเบาะเข้ามาชิดกันนะครับและตรงกลางเนี่ยสามารถที่จะเดินผ่านได้ตั้งแต่ข้างหน้ามาถึงข้างหลัง ก็เป็นจุดเด่นของนิสสันเซเลน่าและที่ของการประหยัดน้ำมัน แล้วก็ฝาท้ายเองเนี่ยสามารถเปิดได้2 step ครับเปิดข้างบนกับเปิดข้างล่างได้ครับ1,400,000 กว่าบาทครับผมแล้วก็ตัวนี้ต้องบอกว่า เป็นรุ่นที่เรานำเข้ามาจากมาเลเซียนะครับ เพราะนั้นก็จะต้อง อาจจะใช้เวลาในการรอคอยนิดนึงนะครับ แต่ว่าคุณภาพเรื่องมาตรฐานต่างๆเนี่ยก็เป็นไปตามมาตรฐานนิสสันแล้วตอนนี้ก็มียอดจองในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาที่กรุงเทพก็ค่อนข้างดีทีเดียว ส่วนในวันนี้เองเนี่ยลูกค้าเองก็มีจองเข้ามาแล้วหลายคันครับ ก็อยากจะเชิญชวนคนเชียงใหม่นะครับที่ยังไม่ได้มาดูนิสสันเซเลน่าหรือกำลังมองหารถมินิ MPV รถ MPV ใช้งานระดับครอบครัวก็เรียนเชิญที่นิสสันเชียงใหม่ทุกสาขาครับ แต่ว่าอยากจะให้ขึ้นมาดูที่โชว์รูมมากกว่า แต่รถโมเดลอื่นของเรานะครับเนื่องจากรถตัวเซเลน่าเนี่ยอาจจะต้องรอรถนิดนึงคือเดือนกุมภาพันธ์แต่รถโมเดลอื่นที่เรามีขายอยู่ก็คือมีเดือมีนิสสันคิกนะครับมีนิสสันอัลเมร่านิสสันเทอร่าหรือนิสสันนาวาร่าเนี่ยเรามีโปรโมชั่นตั้งแต่ ดอกเบี้ย 0% นะครับออกรถโดยไม่ต้องใช้เงินดาวน์เรามีพิเศษให้หรือแม้กระทั่งผ่อนระยะยาวครับ รถคาเรสนิสสันเชียงใหม่ และก็นิสสันมอเตอร์ประเทศไทยนะครับ จะเห็นได้ว่าช่วงก่อนที่ผ่านมาเนี่ย เนื่องจากประเทศไทยเรามีรถนำเข้าที่เป็นรถของจีนนะครับ ที่เป็นรถ EV เยอะนะครับ ก็ทำให้การแข่งขันตลาดสูงขึ้น เข้มข้นขึ้น ตัวนิสสันเองเนี่ยก็มีการปรับกลยุทธ์นะครับ ในการที่จะนำสินค้าเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นที่เป็นไฮบริด หรือจะเป็น e-power หรือเป็นรถที่ตอบโจทย์กลุ่มการใช้งานที่มากขึ้น ก็เชื่อว่าปีหน้าก็จะเป็นปีทองของนิสสันครับ ยอดขายน่าจะดีกว่าปีที่ผ่านมาครับ